สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับน้องแมวแสนสวยช่องคมพันตุลากันค่ะพาน้องแมวออกมาเล่นค่ะพี่น้อง พักผ่อนหย่อนใจค่ะ วันหยุด ดูดูดูเขายังมาไม่ถึงค่ะ อาดูกาโดยอาดูกาโดย มานี่ลูกมาเร็ว นี่ค่ะ มาแล้ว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  มาแล้วกวางทองลูกแม่มาแล้วมาแล้วสวย สวยค่ะพี่น้องเบิ้งค่ะ บรรยากาศโรงเรียนบ้านหนองบัวแว่น สวยมากเลยค่ะ ดูค่ะ หญ้าเขียวด้านหลังก็จะเป็น ก็จะเป็นไอ้ภูเขาค่ะพี่น้องเบิ้งฝนกำลังที่ตก สวยสวยค่ะหญ้าเขียวมากเลยค่ะ ถ่ายมาฝาก เอฟ ซี ค่ะ สวยมากเลยค่ะ
รองเท้ามาแล้ว
โรงเรียนบ้านหนองบัวแว่นค่ะ เอามาแล้ว โอ้ย นั่งเล่นแถวนี้แหละ เอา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  โอ้ยถ่าย เท้าคุริศขออภัยค่ะ เอามาแล้วมาแล้วมาแล้ว
รองเท้า
กินหญ้าอ่อนๆเนี่ยมา
รองเท้ามาแล้วลูกมาแล้ว
กินหญ้าอ่อนๆกินหญ้าอ่อนๆนี่ค่ะ
มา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 
น้องเสือทองกินหญ้าอ่อนๆมามามา โอ้ยคนพ่อนั่งอยู่ตรงไหนก็จะไปตรงนั้นเปียกมานี่ลูก มานี่มันเปียกเดี๋ยวจะได้ล้างเท้านะ พี่ฤทธิ์พี่ฤทธิ์ไปนั่งทางโน้นไปไปนั่งทางโน้นไป อ้อมไปทางโน้นไปมันจะวนเวียนอยู่กับครูฤทธิ์นี่แหละ โอ้ยหญ้าน่ากินจังเลยดูน้องเสือกินหญ้า
ทองสี่พัน ทองสี่พันเอ้ย มาทางนี้มาทางนี้
ไปตามมาไป
จะเห็นนกเห็นนก
ไปตามมาไป ทองสี่พันไปคนเดียว อันตรายด้วยค่ะไปคนเดียวไปตามมาไป
เดี๋ยวมันก็มา
อืม เพราะว่าเดี๋ยวจะไปกินของสกปรกอะ
แอบ
ดูดูดูโอ้น่ารักจังเลยน้องเสือลูกแม่โอ้ยน่ารักจังเลยดูดู เบิ้งเบิ้งค่ะพี่น้องเบิ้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 ง ดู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 จะไปที่เฉียชัยอีกแล้วเนี่ยอยู่ใกล้ๆขาโต๊ะคูขาเก้าอี้คูริสนี่แหละเอา โอ้ยย่าน่ากินจังเลยลูกดูสิเนี่ย ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะที่เข้ามาเยี่ยมชมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ป้าน้องเสือสวยงามมากเลยค่ะอยู่ในป่าหญ้านี่ค่ะ น้องเสืออยู่ในป่าหญ้ามามามากินหญ้ากันดีกว่า มาแล้วค่ะน้องหมีมาแล้วมากินหญ้ากันดีกว่าเร็ว มาลูกแม่มากินหญ้ากันดีกว่าอดุกระดุยอดุกระดุยอดุกระดุยดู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  ดูดูมากินหญ้ามากินหญ้า หญ้าน่ากินมากเลย หญ้าน่ากินมากเลยใช่ไหมลูกโอ้ยน้องน้องหมีค่ะ เบิ้งค่ะพี่น้องเบิ้งน้องหมี น้องหมีน่ารักมากเลยค่ะ อุ้ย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 ทำอะไรเนี่ยทำอะไรเนี่ย ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะที่เข้ามาเยี่ยมชม กดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับช่องโคมพันตุลากัน วันนี้โคมพันก็พาน้องแมวออกมาเล่นนอกบ้านค่ะ น้องแมวน่ารักน่ารักค่ะพี่น้อง นี่ค่ะโอ้ยพักผ่อนหย่อนใจค่ะวันหยุดค่ะ พาน้องแมวมาเล่น พักผ่อนหย่อนใจมากินหญ้านอกบ้านนะลูกเนาะ มาเร็ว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 มีเรามีเวลาจำกัด โอ้น่ารักจังเลยคุณแม่ทองเทาขาเบิ่งค่ะน่ารักน่ารัก น่ารักมากเลยอยู่นี่แล้วลูกอยู่นี่แล้วห้ามไปไหนนะ อันตราย อยู่แถวนี้แหละ อ่าแม่ปล่อยออกมาเล่นแล้วรีบเล่นเลยค่ะ ทองดำล่ะพี่ฤทธิ์ดูทองดำนะ มานี่ลูกมาเรียกมาที่ทองสี่พัน
เห็นนก
เบิ่งค่ะพี่น้อง สามตัว สามตัวสามตัว กินหญ้าอยู่ใกล้ใกล้ๆพุ่มไม้เนี่ยเอาเอาดูดูดูป้าดสวยสวยสวยค่ะพี่น้องเบิ่ง อ่าคุณแม่ทองเทาสวยสวยอันนี้ก็น้องกวางสวยมากเลยค่ะ กินเลยลูกเนี่ยเรามากินหญ้าโดยตรงเลยเราไม่ต้องให้คุณแม่ไปตัดให้เลยเรามากินที่ต้นเลยที่กอหญ้าเลยจ้ะกินเลยลูกกินเลยค่ะ สวยงามมากเลยค่ะน่ารักหญ้าก็เขียวขจีเลยค่ะ อากาศสดชื่นเย็นสบายตอนนี้เวลาประมาณสามโมงกว่าๆบ่ายสามโมงค่ะพี่น้องตอนเช้าออกมาไม่ได้เลยค่ะแฉะมาก ใบหญ้าใบเอ่อยอดหญ้าก็ยังมีอ่า มีน้ำเปียกๆอยู่ค่ะ น้ำฝนยังไม่แห้งเลยค่ะ โอ้ถาหาอะไรลูกหาอะไรหาอะไรอยู่ในพุ่มไม้เนี่ยหาอะไร อาดูกระดุยอาดูกระดุยหาอะไรครับ หาอะไรครับนี่ค่ะ สวยงามเลยค่ะแมวโคมพันธุ์น่ารักน่าเอ็นดูมากเลยค่ะ เอาเล่นซะลูกเดี๋ยวเราจะได้เข้าบ้าน เล่นตามอัธยาศัยค่ะขอบคุณ เอฟ ซี มากๆนะคะที่เข้ามาเยี่ยมชมกดติดตามกดไลค์กดแชร์พบกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ